กล้องติดรถยนต์ LK รุ่น K08 PLUS ผลิตด้วยวัสดุอลูมิเนียม ลวดลายทันสมัย ให้ภาพมุมกว้างถึง 170 องศา คมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ใช้เซ็นเซอร์ SONY IMX335 ความชัดอยู่ที่ 2K โดยจะมีการทำงานร่วมกับรูรับแสง f1.8 ซึ่งจะช่วยในการบันทึกภาพในเวลากลางคืนและในที่ที่มีแสงน้อยให้มีความสว่างยิ่งขึ้น และยังคงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังสามารถบันทึกได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังแถมยังต่อเป็นกล้องถอยได้อีกด้วย ระบุ GPS และสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi กล้อง คำแนะนำเมื่อใช้ Wi-Fi เสร็จแล้วอย่าลืมปิด Wi-Fi ด้วยนะ อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับมือถือเพื่อโหลดไฟล์วิดีโอมาใช้งานได้ทันที ผ่านแอปพลิเคชันได้อย่างง่ายดายและยังมีเมนูภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาอื่นๆอีกมากมาย และที่สำคัญแบตเตอรี่เป็นแบบ super capa ไม่บวมไม่ระเบิดทนความร้อนได้ดีเยี่ยม สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานกล้อง LK รุ่น K08 PLUS นะคะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องมารู้จักกับอุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนค่ะ ซึ่งก็จะประกอบด้วยสายชาร์จนะคะ หรือว่าอะแดปเตอร์ค่ะ ตัวยึดกล้องหน้าค่ะ ซึ่งเป็นแบบสุญญากาศด้วยนะคะ ไม่ทิ้งคราบกาวเหนียวไว้บนกระจกรถค่ะ ชุดกล้องหลังค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถต่อเป็นกล้องถอยได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีความยาวสายมาให้ถึง 7.5 เมตรเลยค่ะ และสำหรับวิธีการติดตั้งก็ง่ายมากๆเลยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราก็จำเป็นที่จะต้องใส่ Memory Card ลงไปก่อนนะคะ ซึ่งช่องใส่ Memory Card ก็จะอยู่บริเวณด้านล่างค่ะ รุ่นนี้นะคะสามารถรองรับ Memory Card ได้ถึง 128 GB เลยนะคะ เมื่อใส่ Memory Card เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะทำการต่อนะคะ สายชาร์จเข้าไปค่ะ ซึ่งรูสายชาร์จนะคะ ก็จะอยู่บริเวณด้านบนค่ะ เราก็จะทำการเสียบเข้าไปเลยนะคะ ส่วนข้างๆนะคะ ก็จะเป็นช่องสำหรับต่อกล้องหลังนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งมุมมองภาพนะคะก็สามารถเปลี่ยนได้ 4 แบบด้วยกันค่ะ วิธีเปลี่ยนนะคะ เพียงแค่ปัดหน้าจอนะคะ ไปทางซ้ายค่ะ 1 ทีนะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนมุมมองภาพค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพจากกล้องหน้านะคะ ภาพจากกล้องหลังค่ะ ภาพคู่นะคะ และเป็นภาพ pop-up ค่ะ และต่อไปนะคะเราก็จะมาทำความรู้จักกับสัญลักษณ์ต่างๆ บนหน้าจอหลักกันนะคะสำหรับรูปไมค์ตรงนี้ค่ะ ถ้ากดปิด1ทีนะคะ จะเป็นการปิดเสียงต่างๆนะภายในห้องโดยสารขณะที่เราบันทึกค่ะ แต่ถ้ากดเปิดนะคะ ก็จะได้ยินเสียงต่างๆ รอบตัว ยกตัวอย่างเช่นเสียงพูดคุยนะคะ ถ้าไม่ต้องการให้มีเสียงพูดคุย ไม่ต้องการให้ได้ยินในขณะที่คลิปกำลังถูกบันทึก สามารถกดปิดได้เลยค่ะ และสำหรับรูปกล้องนะคะ ฟังก์ชันกล้องตรงนี้ก็จะเป็นการถ่ายภาพค่ะ จุดแดงๆตรงนี้นะคะ ถ้ากด 1 ครั้งค่ะ จะเป็นการหยุดบันทึกวิดีโอ กดอีกครั้งนะคะ จะเป็นการเริ่มวิดีโอใหม่นะคะ วิธีสังเกตนะคะว่ากล้องของเรากำลังทำงานอยู่หรือเปล่านะคะ ให้สังเกตจากจุดกลมสีแดงบริเวณด้านซ้ายมือบนนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าจุดกำลังกระพริบอยู่นั่นหมายความว่าวิดีโอของเรากำลังบันทึกอยู่นั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์ Wi-Fi ค่ะ เมื่อเราใช้ Wi-Fi เสร็จแล้วนะคะ แนะนำให้ปิด Wi-Fi ได้เลยนะคะ และถัดไปข้างๆกันนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์รูปเฟืองค่ะ ก็เป็นการตั้งค่านั่นเองค่ะ และนอกจากหน้าจอจะเป็นระบบสัมผัสทัชสกรีนแล้วนะคะ ด้านข้างเขาก็ยังมีปุ่มฟังก์ชันต่างๆมากมายค่ะ ถ้าต้องการตั้งค่านะคะ ก็สามารถกดไปที่ปุ่มเมนูได้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเข้าไปที่หน้าของการตั้งค่าค่ะ ถ้าต้องการเลื่อนนะคะ ก็สามารถกดลูกศรได้เลยค่ะ นี่นะคะ ถ้าต้องการโอเคก็สามารถกดไปที่ปุ่มโอเคได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นปุ่มต่างๆนะคะ สามารถใช้งานได้ 2 ระบบค่ะ ทั้งระบบสัมผัสหน้าจอนะคะ แบบทัชสกรีนค่ะ แล้วก็ระบบปุ่มแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูวิธีการตั้งค่ากล้องเบื้องต้นกันนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เราก็ต้องไปตั้งค่าวันเวลากันก่อนนะคะ กดเข้าไปที่การตั้งเวลาได้เลยค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีรูปแบบวันที่ให้เราเลือกนะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบวันเดือนปีนะคะ หรือว่าจะเป็นเดือนวันปีค่ะ เมื่อเลือกได้แล้วเราก็กดตั้งค่าได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเลือกปี เลือกวันเลือกเดือนนะคะ แล้วก็เซตเวลาค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถกดยืนยันได้เลยค่ะ ซึ่งสำหรับการตั้งค่านะคะ เขาก็จะมีฟังก์ชันต่างๆมากมายค่ะ สำหรับมิตินะคะ ก็เป็นการตั้งค่าความคมชัดนะคะ ซึ่งรุ่นนี้ค่ะ ความคมชัดอยู่ที่ 2K นะคะ เราก็ตั้งค่าเป็น 2K เลยค่ะ ด้านหน้าเป็นความชัด 2K ด้านหลังนะคะ 1080p ค่ะ ระยะเวลาวิดีโอนะคะ ก็จะมีให้เลือกต่อช็อตนะคะ 1 นาที 3 นาที 5 นาที ก็จะได้คลิปนะคะ ตามนาทีที่เราเลือกค่ะ อันนี้ก็เลือกเป็น 3 นาทีนะคะ สำหรับรุ่นนี้ค่ะ ก็จะเป็นการบันทึกวิดีโอแบบวนลูปนะคะ หากเราไม่ได้ format memory card หรือไม่ได้ลบคลิปนะคะ เขาก็จะทำการบันทึกอย่างต่อเนื่องไปเลยค่ะ เสียงวิดีโอนะคะ ก็อย่างที่กล่าวไปข้างต้นค่ะ ก็คือการบันทึกเสียงต่างๆภายในห้องโดยสารนะคะ และถัดไปนะคะ เป็นความไวต่อการชนค่ะ ก็เป็นฟังก์ชันที่เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะคะ หรือว่ามีเหตุการณ์ที่มีความสั่นสะเทือนนะคะ เขาก็จะทำการบันทึกเอาไว้ค่ะ ก็สามารถกดเปิดได้เลยนะคะ ส่วนฟังก์ชันนี้นะคะเป็นการพักหน้าจอค่ะ ขณะที่เราไม่ได้มีการสัมผัสทัชสกรีนนะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ถึงแม้ว่าหน้าจอเขาจะดับไปค่ะ แต่เขาก็ทำการบันทึกเหตุการณ์ต่างๆอยู่เสมอนะคะ ซึ่งเราก็เลือกได้นะคะว่าต้องการให้เขาพักเมื่อเราไม่ได้สัมผัสในเวลากี่นาทีนะคะ หรือว่าถ้าต้องการให้หน้าจอเปิดตลอดก็สามารถกดปิดไปได้เลยนะคะ ปุ่มเสียงนะคะก็เป็นเสียงขณะที่เราสัมผัสหน้าจอค่ะ ถ้าไม่ต้องการให้มีเสียงรบกวนนะคะ ขณะที่เราสัมผัสก็สามารถกดปิดได้เลยค่ะ และถัดไปนะคะเป็นการตั้งค่าภาษาค่ะ รุ่นนี้นะคะสามารถเลือกภาษาได้มากมายหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษ หรือว่าภาษาอื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปเลือกดูได้เลยนะคะ ถ้าต้องการภาษาไหนก็กดไปได้เลยค่ะ เขาก็จะเปลี่ยนภาษาให้นะคะ อย่างง่ายดายเลย และสำหรับการ format card นะคะ ก็จะเป็นการลบภาพลบคลิปใน Memory Card ของเราค่ะ ก็สามารถทำได้นะคะ ค่าเริ่มต้นนะคะ ก็จะเป็นการคืนค่าจากโรงงานนะคะ รีเซ็ตจากโรงงานก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ เหมือนตอนที่เราแกะกล่องมาเลยค่ะ และสำหรับฟังก์ชันอินเทอร์เน็ตบนมือถือนะคะ ก็คือการที่เราจะเชื่อมต่อมือถือของเรานะคะ กับตัวกล้องค่ะ เพื่อนำรูปนำคลิปนะคะ เข้าสู่มือถือเรานะคะ หรือว่าเป็นการเปิดดูแบบเรียลไทม์ก็ได้ค่ะ วิธีโหลดนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่เรานะคะ สแกน QR code บนตัวกล้องนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ก็เขาก็จะพาไปที่ลิงก์โหลดนะคะ สามารถโหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะคะ และระหว่างที่เรารอโหลดแอปพลิเคชันนะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องเข้ามาตั้งค่า Wi-Fi ค่ะ เพื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi ของตัวกล้องนะคะ และในส่วนของชื่อ Wi-Fi และรหัส Wi-Fi นะคะ จะแสดงผลอยู่ที่หน้าจอของตัวกล้องค่ะ เมื่อเราหาเจอแล้วนะคะ เราก็คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ รหัส 12345678 นะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วกดเข้าร่วมได้เลยค่ะ และเมื่อโหลดแอปพลิเคชันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถกดเปิดได้เลยค่ะ เขาก็จะเชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ ที่เราได้ตั้งค่าเมื่อสักครู่ค่ะ กดเชื่อมต่อตัวกล้องได้เลยค่ะ ซึ่งเมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะสามารถดูวิดีโอแบบ Real Time ได้เลยนะคะ ซึ่งจะสามารถดูวิดีโอย้อนหลังได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอกล้องหน้าและกล้องหลังนะคะ ซึ่งเราก็สามารถเลือกดูได้นะคะ แล้วก็ยังสามารถตัดคลิปนะคะ หรือว่าปรับแต่งผ่านทางแอปพลิเคชันนี้อีกก็ได้นะคะ เขาก็จะมีเพลงให้เลือกนะคะ มีเสียงต่างๆให้เลือกนะคะ เราก็สามารถแต่งได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นรายการต่างๆ ถ้าต้องการบันทึกนะคะ ให้กดคำว่าเลือกค่ะ จากนั้นนะคะจะเห็นว่ามีสัญลักษณ์นะคะสำหรับการบันทึกวิดีโอให้กดไปเลยค่ะ เขาก็จะถามว่าแน่ใจไหมว่าเราต้องการดาวน์โหลดกดตกลงค่ะ เท่านี้นะคะ คลิปวิดีโอก็จะถูกดาวน์โหลดเข้าไปในอัลบั้มของเราแล้วนะคะ และถ้าหากต้องการลบคลิปวิดีโอนะคะ ผ่านโทรศัพท์มือถือก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ในการกดเลือกนะคะ เลือกคลิปต่างๆที่เราต้องการลบค่ะ แล้วก็กดสัญลักษณ์นะคะถังขยะเลยค่ะ ตกลงได้เลยค่ะ คลิปทั้งหมดก็จะหายไปแล้วนะคะ และนอกจากการบันทึกวิดีโอก็ยังสามารถถ่ายภาพผ่านโทรศัพท์มือถือได้อีกด้วยนะคะ กดไปที่รูปกล้องนะคะ เขาก็จะกลับไปยังโหมดถ่ายรูปนะคะ เราก็สามารถถ่ายภาพได้เลยค่ะ แล้วก็เข้าไปเช็ครูปภาพได้นะคะ ก็จะเป็นรูปภาพจากกล้องบันทึกหน้าแล้วก็กล้องบันทึกหลังค่ะ วิธีดาวน์โหลดก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ รูปภาพต่างๆนะคะ คลิปวิดีโอต่างๆ ก็จะไปอยู่ในอัลบั้มของเราแล้วค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เรายังสามารถตั้งค่าต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือได้อีกด้วยค่ะ โดยการกดไปที่รูปเฟืองเลยค่ะ จากนั้นนะคะเขาก็จะมีการตั้งค่าต่างๆนะคะ ซึ่งเหมือนกับในตัวกล้องเลยค่ะ ก็สามารถ format card นะคะ ผ่านทางโทรศัพท์มือถือก็ได้ค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ และต่อไปค่ะ เราก็จะมาดูวิธีการเปิดภาพแล้วก็คลิกนะคะ ผ่านตัวกล้องกันบ้างค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องกดหยุดบันทึกวิดีโอก่อนนะคะ จากนั้นค่ะกดไปที่ปุ่มโหมดนะคะ กดครั้งแรกค่ะจะเป็นการถ่ายภาพนะคะ กดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นการเรียกดูคลิปวิดีโอแล้วก็รูปภาพค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีการแยกหมวดหมู่อย่างชัดเจนนะคะ ว่าหมวดไหนเป็นวิดีโอจากกล้องหน้าจากกล้องหลังนะคะ หรือว่าอันไหนเป็นภาพถ่ายค่ะ ถ้าจะดูกล้องหน้าก็สามารถกดไปที่นี่เลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นภาพจากกล้องหน้าค่ะ วิธีดูนะคะก็กดเข้าไปได้เลยค่ะ ก็สามารถเลื่อนได้นะคะ และถ้าต้องการลบค่ะ ก็สามารถกดไปที่ถังขยะได้เลยนะคะ เขาก็จะมีขึ้นมาให้เลือกค่ะแล้วก็กดลบได้เลยค่ะ กดตกลงนะคะ นี่ค่ะ ถ้าต้องการดูวิดีโอจากกล้องหลังก็สามารถกดไปที่สัญลักษณ์กล้องหลังได้เลยนะคะ ก็จะมีวิดีโอต่างๆที่ได้ถูกบันทึกไว้นะคะ วิดีโอฉุกเฉินด้านหน้าด้านหลังนะคะ แล้วก็เป็นภาพถ่ายจากด้านหน้าด้านหลังค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะพาไปชมภาพเหตุการณ์จริงขณะบันทึกบนท้องถนนจะชัดแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ